กึ๊ก ขอนะ
ขอต้อนรับสู่ช่อง Comeon with Anna นะครับ
ขนมปัง
กรอบ
กรอบ
สวัสดี
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ทำขนม
งง
อ้าว ว้าย กินด้วยเหรอ ไม่มีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Comeon with Anna นะครับ เราจะหากิจกรรมมาให้น้องอันนาได้ร่วมกันทำนะครับ ก็คือจะเป็น ทำขนมปังเนยกรอบนะครับผม ซึ่งเราเตรียมวัตถุดิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะพาน้องอันนามาทำการตากขนมปังนะครับผม แล้วก็พอตากเสร็จแล้วเราจะมาทำขนมปังกรอบเพื่อให้น้องอันนาได้กินกันนะครับ มาดูกันครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับผม
จะเรียงขนมนะนี่นะอ่ะเอามาเรียงเดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่ะเอาเอาจับอ่ะเอาทีละอันนะคะเอาทีละแผ่นเอาเอามาเอาทีละแผ่นอย่างนี้นี่เอามาเอาเรียงเอาเรียงเอาเรียงอย่างนี้เรียงเอาเรียงชิดกันเออเอาเรียงดีๆเรียงชิดกันอย่างนี้เนาะเอาเรียงไปเออเอาเป็นแถวนี่นี่นี่เอากับย่านี่เอาเอาให้เอาเป็นแถว เอาเรียงเป็นแถว อืมเดี๋ยวเรียงเป็นแถวนะคะ
เราไม่ขัด
เออไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเหรอ
ใช
ค่ะไม่เป็น่ไรค่ะเอาเรียงชิดชิดชิดกันไว้ อ่ะเอาเรียงลูกเรียงเรียงลูก อ้าวเก่งจังเลยเอาเรียงอีกอันนึง อันนาเรียงอีกอันนึง อันนาช่วยย่าทำขนมใช่ไหมคะ
ทำขนมอะไรขนมปังเนย
ขนมอะไร
ขนมปัง
กรอบ
ขนมปังกรอบพูดที่ทำบอกลุง
ขนมบักกรอบ
ขนมปัง
ขนมปัง
กรอบ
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 ค่ะ อ่าสวัสดี
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ทำขนม
วันนี้
ขนมอะไรคะ ขนมปังเนยกรอบ
ขนมปังก่อน
ค่ะ
ที่เมื่อวานนี้ลุงกับอานาช่วยกันตัดขนมปังแล้วก็เอาไปตากแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อานาทำไปเยอะไหม
ทำเป็นเรื่อง
อ่ะทำเยอะแล้วเราตากไว้คืนหนึ่งเพื่อให้ขนมปังมันแห้งก่อนใช่ไหม แล้วเราค่อยถึงจะเอาขนมปังมาทาเนยเพื่อไปอบ ให้เป็นขนมปังเนยกรอบที่อานาชอบกินเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
อืมอ่ะ
อ้าวเรา
เรามาลงมือทำกันเลยดีไหมคะ
ใช่
ได้ค่ะ
โอเค
ได้
ได้เลยค่ะ งั้น
อ้าวเอาเริ่ม
ไปทำกันเลย เราจับอะไรขึ้นมาคะ
เอาเริ่ม เอาจับ
สเปตูล่า
ใช่ไปล่ะ
อืมเดี๋ยว
อ่าเราจะ
เดี๋ยวทำขนมปังอร่อยอร่อยกันนะคะ
อร่อยอร่อยกันเลยนะคะ
แล้วหนูจะให้ใครกินบ้างคะเอ่ย
อ่า นี่ครับนี่เป็น เนยที่เราเตรียมพร้อมไว้เพื่อเอาไว้ทาขนมปังแล้วนะครับผมเป็นสูตรเนยน้ำตาล
ค่ะ
ไม่หวานมากนะครับผมกำลังดีอร่อยด้วย เนาะ เดี๋ยวมาทำกันดีกว่า ใช่
ลุงเตรียมขนมปังให้หนูหนูเป็นคนทำนะคะ
นี่ขนมปังเราก็
หนู
อ่าเราล้างมาเรียบร้อยเราตากเรียบร้อยแล้วก็เป็นขนมปังแห้ง
อ่า เดี๋ยวนะคะ หนูเอาขนมปังแล้วหนูเอา เอาตัวนี้นะคะ ไปจิ้ม จิ้มแล้วหนูก็มาทาอย่างนี้นะคะยายสอนทาอย่างนี้นะคะทาเป็นไหมคะ
ถ้าเป็น
ทาเป็นไหมเอ
ทาเป็น่ไหม
ยทาเป็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวสอนให้แล้วก็ปาดอย่างนี้นะคะ ปาดอย่างนี้นี่ อ่ะอย่างนี้นี่เป็นขนมปังเอาวางไว้ วางไว้อ่ะ
ทาทั่วๆอย่างนี้ค่ะนะ
โอ้
อ่ะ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 
ย
ค่อยๆทานะ
ค่อยทาค่ะ ค่อยปาด
อ่ะพอทาทั่วเป็นอย่างนี้นะคะจะทาทั่วทั้งแผ่นอย่างนี้ครับผม
นี่ปาดอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำน่ะเห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวลุงทำให้ดูอีก
อ่ะเอาวางไว้เอาวางหนูวาง หนูจะทำใช่ไหมคะ
หนูจะทา
อ่า
ให้หนูทา
เองอ่ะ
อ่าหนูจะทาเองเอาทาลูก
ค่ะ
เอาขนมอัน
ทา นี่
อ่ะเอา
นี้
ไงคะ
แผ่นนี้ค่ะ
นี่
ทาได้ไหม หนูจับเลยจับจับขึ้นมาวางวางบนมือวางอันนี้วางบนมือแล้วก็ทา
อืม
ค่อยๆทา
ค่อยๆทาค่ะ
ว้าวว้าวโอ้ยเก่งจังเลย
อื ม
ต้องอร่อยแน่ๆเลยใช่ไหม
ทาทั่วๆนะคะ
เหมือนเราระบายสีอนนาเราระบายสีทาให้ทั่วๆแผ่นเลย
เก่งจังเลยอ่ะ
ยาช่วยดูด้วยนะครับ
อือหือ ทาทั่วๆค่ะตรงนี้ยังไม่ทั่วเลยค่ะ
ว้าว
อร่อย อร่อยไหมจะอร่อยหรือเปล่าเนาะ
อร่อยอยู่แล้วแหละ
เอาปาดนะเอาปาดเอาปาดขึ้นไปลูกปาดขึ้นไปนี่
ฝีมืออันนาเอง
ปาดขึ้นไป อืม โอ้เก่งจังเก่งจัง
เอาอีกอ่ะ
เอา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 อันใหม่เอาหมดแล้วเอาเอาอันใหม่ค่ะ
หมดแล้วอ่ะ
ร้านใหม่อ่ะ
อันนี้พอแล้วค่ะ
อ่ะหยิบแผ่นใหม่ไป
ค่ะ เอา อืมได้อย่างนี้เลยค่ะ
ดูสิว้าว
อืม
อันนาเก่งจังเลย โหอันนาทาทั่วทั้งแผ่นเลยเนี่ยดูดิ
อื ม
อันนี้ก็ผลงานของนานะครับเห็นไหมลุงซ่อมให้ มีติดจมูกด้วยเหรอ
อ้าว
<laughs> ว้าย
กินด้วยเหรอ
ว้าย
อร่อย
ติดจมูกด้วย
จมูกก็หิว ของใครคำคะอันนี้
นาทำใช่ไหมคะ
ของใครคะ เหนื่อยเต็มที่เลย อืม
อันนี้ใครทำนะลูก
อันนา
อันนาคงจะอร่อยนะคะ
อันนา
อร่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
อันนาอันนาทำเสร็จแล้วเป็นยังไงครับหน้าตา เดี๋ยวต้องซ่อมนิดนึง เก่งมากเลยทำได้ทั่วทั้งแผ่นเลยเนาะ
เป็นไงคะ เอาดูหน่อยค่ะ
เห็นไหมพอทำปุ๊บ เห็นไหมของอันนา เห็นไหมสวยเลย
สนุกไหมคะ ทำขนมสนุกไหม
ขนมสุก
สนุกเนาะ
สนุก สนุกทำขนมสนุก สนุกจังเลย
อันนาต่อไปอันนาทำขายใช่ไหม ทำขายขายใครมั่ง
ดังค่ะ
ให้ยุงให้ยุงรัก
ให้ลุงยักษ์ขายให้ลุงยักษ์เท่าไหร่ดีเราขายให้ลุงยักษ์เท่าไหร่ดีลุงยังไม่มาต้องทำขายดีกว่า ถ้าลุงอยากอยากกินต้องซื้อเนาะใช่ไหม ซื้อขายซื้อเท่าไหร่ดี ขายให้เท่าไหร่
สี่ห้า
แผ่นละสี่สิบห้านะ บอกลุงยักษ์นะ ลุงยักษ์ถ้าอยากกินต้องซื้อแผ่นละสี่สิบห้านะ เพราะไม่ยอมมาช่วยทำงาน แล้วป้าใหม่ต้องซื้อด้วยไหม
บ้านใหม่ต้องซื้อ
ซื้อเท่าไหร่ดี
พูดดังๆค่ะ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกบาท ของป้าใหม่ต้องห้าสิบหกบาทนะ ถ้าอยากกิน เนาะ ห้าสิบหกอันนี้ได้ได้กี่อัน
จัง
ให้สองอัน อืม
น่ะเห็นไหมอ่ะโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ว้าวโชว์โชว์โชว์อันนะโชว์ดิ โชว์
โชว์โชว์ป้าใหม่
โชว์กล้อง โชว์กล้องดิ
อืม สวยไหม
สวย
อ่าสวย
สวยเหมือนคนทำเลย
อ่า
เดี๋ยวเรามา challenge กันนะครับว่าให้ย่ากับหลานช่วยกันทำว่าใครทำมาแล้วทำได้ดีกว่ากันนะครับผม เดี๋ยวลุงอีจะเป็นคนตัดสินให้นะ โอเคไหม
อ่า
อ่ะ อันนี้อันนี้อันนาอันนาทำเสร็จ
อ่าเห็นไหม อันนี้คุณย่านะคะ สวยบา
อันนี้ อันนี้ของอันนา
สวยบา
อันนี้ของย่า
อืม
เอ๊ะลุงให้ใครชนะดีนะ
อืม
อ่ะ โชว์ อันนี้ของย่า อันนี้ของอันนา เอ๊ะใครชนะดีนะ โอเคอันนาชนะค่ะ เพราะว่าให้เนยเยอะมากๆเลย ต้องอร่อยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ถูกไหม โอเค
อ่าอ่าอ่าลูกอ่ะ
นี่คือขนมปังกรอบที่เราทาเนยกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม รอการอบ ในส่วนนี้เราจะเอาไปอบกันนะครับ เอาเข้าในตะแกรงนะครับผม
เราต้องวอร์มเตาอบไว้ก่อน สิบห้า นาที เพื่อให้เตาอบร้อน อ่ะ อันต่อไปข้างหน้า อู้ สุดยอด เอ้ย
อื้อหือความตั้งใจสูงมาก เรื่องขนมนี่หนูไม่กลัว หนูสู้ตาย
ใช่ไหมคะ อานาโชว์ดิโชว์โชว์กล้องโชว์กล้อง
ว้าว ของอันนานะเนี่ย
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วเหรอ
เอาของนักดีกว่า
เอาของย่าเหรอ ไปแอบเอาของย่าเหรอลูก
เป็นของลุงด้วยค่ะ กึ๊ก ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่ค่อยๆแบบนี้เองค่ะ
ค่อย
แบบนี้สวยนะ
ไหนโชว์กล้อง
อืม
ว้าว
ๆเต็มไม้เต็มมือเลยอ่ะ
เต็มมือเลย กึ๊ก เข้ามาเลยนะ
อธิบายดิทำไงมั่งทำไงอธิบายดิ
ปัด
ตัดแล้วก็มาทา ทำไงต่อ
ปัดปัดปัด
ปัดปาดปัดปาด
ปัดให้หมด
อ่าปาดให้หมด อู้ อู้ เคล็ดลับของอันนาคือต้องทาเนยเยอะๆใช่ไหมคะ
อือฮึ
ถึงจะได้อร่อยใช่ไหม
เสร็จแล้วโชว์กล้องด้วยนะลูก
อือฮึ
หนึ่งปีผ่านไปยังไม่เสร็จเหรอลูก
เสร็จแล้ว
เขาตั้งใจเสร็จแล้วโชว์กล้องโชว์กล้อง
ว้า
ว้าว
ว
การทานขนมแบบนี้ก็
ไปแล้วอ่ะ ดูมือสิ
นิดเดียว
มือไหน ว้าเลอะเลย โอเค เออ เปื้อนเลอะเลย อ่ะ ทาต่อ ทาต่อลูก ทาต่อ อ่ะ ทาขนมปังต่อไหม เอาไปใส่ขนมปังสิลูก ไปทาใส่ขนมปังสิลูก
อันนี้ของยากค่ะ
ค่ะ
ของยากใกล้ตายหมดแล้ว
ของย่าจะหมดแล้ว
เย้ อึ๊บ ฮะ ไว้อันนี้ไม่เป็นไรเหรอ ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ทาได้ ทาได้
เขาบอกว่าอย่าทาเยอะยาทาไม่ไม่ทั่ว
งานทาชั่วชั่ว
เออเอามาทาทั่วๆ
เนี่ย จุ๊บ จุ๊บ
โอ้โห ห้ามมือใครนะ ว้าย เสร็จแล้วใช่ไหมหนูทำขนมปังกรอบเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนดูผมดิดูหน้าสิดูหน้าหนูดิ
เสร็จแล้ว
หน้าสิ โอ้ยเนยติดเต็มหน้าเลยอ่ะ โอเค นี่ขนมที่อบเสร็จแล้วนะครับผม
สำหรับภารกิจทำขนมปังกรอบกับน้องอันนาก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเกิดใครมีไอเดียเด็ดๆอยากให้น้องอันนาทำอะไร หรือว่าอยากให้ทำขนมแบบไหน ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กับน้องอันนาด้วยนะครับ ที่ช่อง Comeon with ANNA นะครับผม
จับเวลาที่มันน่าจะอบประมาณไม่เกินสิบนาทีอะแต่มันต้องสลับตะแกรง
กลับขึ้นบนเหรอ ไหนเยอะเลย
เยอะเลย อืม
โอ้โห
เยอะเลยเหรอ